ใช่
เออตอนตอนมาตอนแรกก็ยังไม่ยังไม่โล่งหมด
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้หมดเลย อืม
โล่ง
อืม ก็เราหลงเข้าไปในสัญญาอยู่สัญญาเป็นครอบบางๆอยู่ ตอนนี้อยู่เหนือสัญญา มันไม่มีอะไรต้องต้องหาอะไรเราหลงไปเอง อืม เราหลงไปเองเรา เราหลงอยู่ในมโนอยู่มโนมันบางๆอยู่ อืมมันมันเหมือนเราเข้าใจหมดแหละแต่ว่ามันยังอยู่นั่นน่ะ
งั้น
อืม ทีนี้จะทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำอะไรอาจารย์ จะไม่ทำอะไรวันนี้
เออมันสดแล้วอ่ะ
ครับ
ไปทำก็ปรุงแต่งอีกอ่ะ
ใช่
ถูกไหมล่ะก็เราอยู่เหนือการปรุงแต่งทีนี้สัญญาอะไรก็ใช้ได้หมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่หลงหรอก มันอยู่เหนือสัญญาสังขารวิญญาณนามรูป
ครับ
ไม่มีเราเลยตรงเนี้ย คุณลองหา ที่ตั้งอาศัยสิ แค่คิดก็ผิดแล้วมันไปไม่ได้มันคนละเรื่องคนละขั้ว มันไม่มีภาษาบัญญัติไงตรงเนี้ยไม่มีสมมุติบัญญัติ มันอะไรอธิบายไม่ได้มันไม่มีรูปไม่มีนาม อืม คือมันไม่ปรากฏอะไรเลยอ่ะ มันปรากฏอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยใช่ไหมมันปรากฏแล้วก็ดับไปตรงนั้นมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย เออ มันสว่างหมดแหละ หัวใจมันวางเฉยหมดแหละมันเฉยไปเลยมันไม่ยินดีร้ายอะไรเลย เออ เนี่ยมันไม่ต้องหาอะไรมันสว่างมันก็เป็นแสงตะเกียงแล้วอืม สิ่งที่ค้างคาอยู่มันจะเคลียร์ออกหมดเลย จุดเนี้ย อืม เนี่ยตัวสุดท้าย มันจะไม่รู้อะไรเลยนะเหมือนคนโง่ๆผมจะบอกตอนแรกมันจะเออคอยรู้มันจะมีนู่นมีนี่ตอนนี้มันจะไม่รู้อะไรสัมผัสได้ไหม มันเหมือนคนโง่ๆไปเลยอ่ะเหมือนคนไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่จำอะไรอ่ะ
ใช่
คือคือได้ยินเสียงอะไรมันก็รู้ของมันอ่ะแต่มันไม่เก็บ
ครับ
อืม แต่จำได้ทุกอย่างไม่จำอะไรนะ แต่จำได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น
ครับ
ไม่ได้ไปปรุงแต่งต่อ มีอะไรที่ต้องเคลียร์อีกทีนี้
ไม่มี
อืม
เคลียร์อะไรไม่ มันโล่ง
อืม
มันโล่ง
ตอนนั้นมันโล่งไหมตอนที่มา
ไม่โล่งครับ
มันเป็นยังไง
มันยังเอ๊ะหาที่ว่าแหละ
<laughs>
มันนิดนิดแต่มันไม่นิด
เออเออมันนิดนิดแต่มันไม่นิด
มันเอ๊ะหา ครับ
เออเอาตอนนี้เอ๊ะหาสิ
มันหาหาอะไร ไม่รู้จะหาอะไร
เออ มันไม่มีอะไรให้หา
ครับ
ถ้ามันรู้จุดนี้แล้วนะถ้ามันเห็นแจ้งในจุดนี้มันพลิกโลกพลิกธรรมหมดเลยมโนนี่ไม่มีที่อยู่อาศัย ตัวนี้มันไม่ได้ง่ายๆนะมันไม่ได้ไปง่ายๆนะ
ครับ
เออ ขนาดเราฟังมาตลอดแล้วเข้าใจมาตลอดแต่มันก็ยังมีตัวเข้าใจแต่ตัวสังเกตการตัวดูตัวรู้อ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะตัววิพากษ์วิจารณ์มันต้องปล่อยหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างเลิกปฏิบัติ แต่มันไม่ได้มันต้องฟังอาจารย์ถ้ามันยังไม่ถ้ายังไม่ชี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่เลิกหรอก อืมเพราะมันยังมีมันอยู่ไงมันก็ต้องค้นหาต่อไป
ครับ
อืมตรงนี้มันหยุดโลกทั้งโลกทั้งใบเลย ไร้รูปไร้นาม ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่มีการไปการมา หาหา จะหาตัวตนมันก็หาไม่ได้มันคิดไม่ออก เออเพราะมันไม่มีรูปนาม มันไม่มีที่มาที่ไป ตรงนี้สอนกันไม่ได้แค่คิดก็ผิดแล้ว มันเป็นเรื่องสมมุติหมดเลย
ครับ
อืม เราได้แต่นั่งโง่ๆแต่ต่อไปตามธรรมชาติอ่ะคือมันไม่มันจะรู้ตัวตลอด รู้ในธรรมชาตินะมันจะเห็นตัวเองมันจะเพิ่มขึ้นมาก็ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าญาณ อืม ทีนี้จะทำอะไรคุณจะเห็นหมดเลยเห็นตัวเองหมด ไม่หลงพอญาณพอญาณบริบูรณ์แล้วมันก็ทำลายอาสวะ ทั้งหมด นะฮะไอ้ความหลงนั่นแหละอาสวะ
ครับ
ทีนี้ก็ ทีนี้เราจะคิดจะพูดจะอะไรมันจะเห็นตัวเองรู้ตัวเองไป ทั้งหมดเลยมันจะไม่มีตัวสงสัย เอาทีนี้ คิดว่า จะสงสัยยังไง จะหายังไง
หาไม่เจอ
อืมแล้วที่ผ่านมามันเป็นมันเนี่ยที่มันหลงอะไร
มันมันมันหาอะไร ครับ
มันหลงยังไงตอนที่มันยังติดอยู่ลองอธิบายให้ผมฟัง
มันบอกไม่ถูกแล้ว
ตอนนี้คุณลองย้อนคิดไปในเรื่องราวเก่าๆดิ
คิดไม่ออกเลย
อนาคตสิ วางแผนเรื่องอนาคตสิ
ก็ไปไม่ถูกอีก
เออ มันจะขี้เกียจคิดไปเลยผมจะบอกนะ
เหมือนเหมือนพยับแดดอะ
เออ
แดดที่อยู่ ในท้องถนนกลางที่ไหนที่มันปุ๊บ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 มัน
อืม อืมอืม มันไม่สามารถก่อรูปได้ตรงเนี้ย มันสร้างอนาคตไม่ได้สร้างอดีตไม่ได้ มันเข้าไปในอดีตไม่ได้เพราะมันอยู่เหนือสัญญา ไอ้ตัวสัญญานั่นแหละมันจะสร้างเรื่องราวนายช่างผู้สร้างเรือนสัญญาที่มันมีมโนคมอยู่ไง ตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณเนี่ยตรงนี้มันจะหมดเจตนาไปเลย
ครับ
ไม่มีการกระทำใดๆเลยหมดเจตนาก็คือหมดกรรม ทีนี้คุณพยายามคิดดิ มันจะรู้สึก ไม่อิสระอึดอัดพยายามคิด
ไม่มีคิด <laughs> มันคิดไปยังไงอาจารย์
<laughs> ก็มันไม่มีที่มาที่ไปไง
นั่นแหละ
เออผมถึงบอกว่าโอ้โหแม่งกูจะคิดยังคิดไม่ได้เลยกูจะคิดเรื่องอะไรวะแต่มันมีความคิดอยู่นะ
ครับ
มันผุดขึ้นมาอยู่มันเป็นเรื่องของขันธ์ ของสัญญาขันธ์แต่ไอ้ตัวนั้นไม่ใช่เราคิดแต่มันคิดเอง มันจะเป็นความคิดขึ้นมาเอง ทีเนี้ย ถ้าเรา อ่าพลิกออกมาจากตรงนั้นนะ มันจะคิดขึ้นมาของมันเองไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้คิดอะไรเลย คือมันไม่มีเราด้วยมันไม่มีผู้กระทำใดๆเลย มันพ้นไปเลยตรงเนี้ยพูดก็พูดไปเลย สัญญามันทำงานสังขารมันทำงานไอ้มโนมันก็ มโนสัญญามันก็ผุดขึ้นมามันไม่เกี่ยวกับเราแล้ว คือมันคิดของมันเองทีเนี้ยไม่มีเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวเป็นเป็นเรื่องสมมุติไปเลยทีเนี้ยตรงนี้เหนือสมมุติ อืม หมดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็อธิบายอะไรไม่ได้อาจารย์
เออ
มันบอกอะไรไม่ได้
ไอ้ตรงนี้จะคิดว่าหลงไหม จะหลงอีกไหม
ไม่ลง
เออถ้าตรงนี้นะจุดนี้นะ
ไม่ลง
อืมอืม สว่างไหมเนี่ยผมถามหน่อย
ครับ
อืม กับที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ต่างกันไหม
ต่าง
อืม เมื่อกี้มันยังคลุมเครือ
ก็นั่ง นั่งมามันยังคลุมเครือไหมอาจารย์ว่า
เหรอ อืม แต่ตอนนี้ออกหมดเลย
แล้วผมปวดอยู่ซี่หนึ่งนี่
อืม
หลายวันครับ
เหรอตอนนี้ล่ะ
โล่งมัน
หายหมดเลย
ครับ
นั่นแหละไอ้พลังงานตัวนั้นแหละเขาเรียกว่ามโนกรรมมันยังอยู่
ครับ
อืม
เนี่ยมันขึ้นลง
อืม
อันนี้โล่ง
อืมหายหมดแหละไอ้ที่มันเป็นพลังงานในตัวเป็นกรรมเป็นนู่นมันจะ
ครับ
ย่อยสลายหมดมันจะขับออกหมดเลย นั่นแหละไอ้ตัวมโนตัวมโนกรรมมันไม่มีตัวตนหรอก แต่มันมีอำนาจ มันมีพลังบางอย่าง
ก่อนหน้านี้ลงขันเล่นนานผมเดินไม่ได้ครับ
อืม อืม
เดือนครึ่ง
อืม มันยังไม่ได้ไปหมดง่ายๆ
ครับ
เออ ขนาดลงขันนะมันยังไม่ได้ไปหมดง่ายๆตัวเนี้ยต้องมาเจอต้องมาผมต้องเก็บงานทุกคน ลูกศิษย์ผมอะตัวสุดท้ายเนี่ย อืมเก็บมาหลายเมื่อวานก็เก็บคุณดอนเมื่อเช้าก็เก็บเอ่อ
เห็นแล้วเห็นคุณดอน
ป้าป้าก้อย เออ
ครับเห็นคุณดอน
ถ้ามาเมื่อวานอ่ะอาจารย์
คุณดอนก็ยังมันยังเข้าใจหมดมันเห็นความคิดเห็นอะไรอาจารย์แต่มันยังมีลึกๆอยู่ลึกๆอยู่แต่พอมาวันนี้เก็ตหมดเลยเคลียร์หมดเลยแล้วก็พี่น้องชายแกที่เป็นพระด้วยเก็บ
ครับ
เมื่อวานก็ไปกินข้าวด้วยกันที่ ครัวโตน แกก็ขอเรียกอาจารย์หน่อย
จึงนึกว่าผมจะได้มาไหมวันนี้
เออ ก็ได้มานี่ไง ถึงเวลามันก็ต้องมา อืม มันไม่มีอะไรหรอกมันแค่หลงแล้วคุณใหม่กลับบ้านวันไหน
วันที่หนึ่งค่ะ
อืมเดี๋ยวคุณใหม่จะเจอกันอีก เออฟังเมื่อกี้เนี่ยพอเข้าใจไหมพอเห็นไหม
เข้าใจค่ะตอนนี้เสียงเสียงหาย
เออ เออ เออถ้ามันเดี๋ยวให้ฟังถ้ามันยังงี้นี่หน่อยมันตามเก็บง่ายไง
ครับ
เออ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย จบที่ตรงเนี้ย เพราะผมก็ผมจบมาหลายปีแล้วไง <laughs> ตรงนี้มันไม่มีสัญญาเลยนะผมจะบอกไม่รู้จะไปสอนคนยังไง
ครับ
บอกกันไม่ได้เลย มันหมดรู้เขาเรียกว่าหมดรู้คือมันไม่รู้อะไรแล้ว อืมแต่มันรู้ทุกอย่าง เวลามันจะใช้มันรู้ของมันเองมันระลึกของมันเองเนี่ยไม่มีผู้ใดกระทำเลยหมดเจตนาหมดการกระทำ นั่นแหละผมเก็บมาตั้งแต่นู่นน่ะ คุณหนุ่มนู่นน่ะ
ครับ
คุณหนุ่มคุณเพน พี่แดง เออ
เห็นยูทูบ
ใช่ไหมลงในไลน์กลุ่มเราแหละแล้วก็ออกทาง YouTube เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็ มาปั๊บมา คุณนอนเนี่ย ป้าก้อย
ไป
คุณนิวัฒน์ เออ
ผมเป็นคนยิ้มยากอะไรเนี่ย
นี่แหละ ฮะไม่เกี่ยวไม่เป็นไรไม่ใช่อืม
แต่ก่อน ไม่ไม่แต่ก่อนผมเป็นคนยิ้มยาก
ใช่ไหมอืม
ยิ้มไม่ออก
อืมป้าก้อยตอนแรกก็โอ้โหระมัดระวังพอมันเห็นตรงนี้ก็อ๋อ นี่แหละสภาวะ สูงสุดเลยที่ตรงเนี้ย คือคนมันเป็นหลงสมมติบัญญัติ
ครับ
หลงตัวมโนมโนเนี่ยมันมันครอบเรามาตั้งแต่เกิดไง ตั้งแต่เรารู้จักนู่นจากนี่มันเป็นความรู้หมดเลย เขาเรียกว่ามานะตรงนี้มันจะไม่รู้อะไรเลยมันหมดรู้ไปเลยไม่มีธรรมแม้กระทั่งธรรมะที่ไปสอนคนจะไปบอกคน มันคิดไม่ออก เออ คือมันไม่หมดเจตนาที่จะไปปรุงไปแต่งอ่ะเราคิดอะไรไม่ได้ถ้าเราคิดเราปวดหัวทันที
ครับ
เออเพราะเวลาเราจะคิดเนี่ยมันจะเข้าไปมันอาศัยแค่มโนภาพใช้เฉยๆอาศัยสัญญาใช้แบบเนี้ย นะเห็นยัง เวลาคุณหิวน้ำเนี่ยปั๊บสัญญามโนภาพมันจะระลึกขึ้นมาได้พร้อมสตินะเราคุณจะรู้คุณจะไปกินแค่ตัวนั้นก็จบไปมันจะไม่หลงเข้าไปในสัญญาอีก เพราะว่าตรงนี้มันจะปล่อยตัวรู้หมดเลย ตัวมโน คือมันไม่รู้อะไรมันเป็นที่มันไม่มีที่ตั้งที่อาศัยไงไม่มีที่ยึดไง
ขับรถมาสี่ร้อยกิโลก็คุ้มกันยัง
เอามันต้องคุ้มเพราะตรงนี้มัน มัน
ต้องตามหาให้ได้
ใช่สิ่งที่เรามันคาอยู่อ่ะ
ครับ
เออเพราะมันเป็นเกี่ยวกับชีวิตสุดท้ายเราไง ทุกอย่างเราก็ทำมาหมดแล้วใช่ไหมทางเดินชีวิตนี่แหละแค่พลิกออกตรงนี้แหละ มันนิดเดียว มันไม่ยากหรอกถ้าตามผมไปเรื่อยๆอาจารย์ ไม่ไม่ไม่ทิ้งอ่ะ เพราะให้มันให้มันอยู่ให้มันวนอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปจับพลิกทีเดียว อืม เพราะทุกวันนี้ผม ก็เหมือนอยู่ในกลุ่มอะ
ครับ
บางคนมาหาก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวบางคนก็เร็ว เออ อย่าง อ่าพระธานินเห็นไหมตามหาคิดมาทั้ง นั่งรถไฟจากสุราษฎร์ไปคิดทั้งคืนน่ะ เตรียมมาคุยกับผมอ่ะพอไปถึงเอ้า <laughs> หายไปหมดเลยอาจารย์
ครับ
เออ เออท่านพระเจมส์ก็เตรียมตัวมาเลยโอ้ยอย่าให้กูรู้นะตรงเนี้ย เออถ้ากูรู้เมื่อไหร่อ่ะเออพอมาถึงจริงๆพอพลิกไปจริงๆเอ้าอาจารย์
เออไม่รู้จะสอน
โอ้โหตอนแรกผมว่าอย่าให้กูรู้ตอนนี้ผมเหมือนคนไม่รู้อะไรเลยอ่ะเหมือนคนโง่ๆเลย
ครับ
อืม เหมือนคนไม่จำอะไรไม่คิดอะไรเลยอ่ะ อืม แล้วตอนแรกแกก็สำรวมมาอย่างดีนะพอหลังมาตรงนี้มันไม่มีตัวกระทำไง
ครับ
ไอ้ที่คอยสำรวมคอยเป็นตัวของตัวเองเลยไง อืม มันจะไม่มีตัวระมัดระวัง มันจะวางมันก็เป็นตัวของตัวเองอ่ะเฉยๆปกติเป็นมนุษย์ปกติ สิ้นสงสัยอย่างทีนี้
ครับ
ไอ้ที่สงสัยมันสงสัยอะไร ตอนแรก
นึกไม่ออกเลย
<laughs> ไม่ตอนแรกมันทวนทวนไม่ได้เลย
จน
ตรงนี้มันจะนึกยากนึกลำบากย้อนยาก
ครับ
อืม พอมันหลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วมันเข้าไปในสัญญายาก มันไม่หลงอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะมันไม่หลงถ้ามันไม่หลงถ้ามีมโนมันหลงแวบเดียวแค่นั้นแหละแค่นึกกันหลงเข้าไปในสัญญาหมดเลย ไปเอาอดีตออกมาเล่าเป็นฉากๆหมดอ่ะ อืม
แต่มันอยากมาไงเมื่อคืนว่าทำไงต้องมาเจออาจารย์ทำไมต้องมาเจออาจารย์ได้
อืมข้างในใช่ไหม
ครับ
อ่า
บอกเป็นผมต้องไปประชุมที่โรงเรียน
อืม
ยังคิดหนัก
ประชุมที่โรงเรียน
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้
อืมเพราะวันนี้ผมก็ไปเอาเด็กย้ายเด็กเหมือนกัน
ครับ
ที่นู่น ที่โรงเรียนเนี่ย
อ๋อ
เสร็จตอนเที่ยงเหมือนกัน
ครับ
อ๋อไอตัวข้างในมันอยากมา
อยากมา
อืม
ทีนี้ ไอ้น้องไลน์หาอาจารย์
อืม
ผมมารับหลาน น้องเคยบอกว่า รับเสร็จมานี่ได้เลย
อืม ก็เลย พากันมาเลยเนี่ยก็ต้องกลับไปนู่นเหมือนกันหมด
มาเลยมาเลย ครับ
อืม ก็ดีแล้วแหละ
ไปสงขลา
อืม ไม่มีอะไร
ครับ
อืมโอเค อนุโมทนาอ่ะตรงเนี้ยของจริงครับ
ครับผม